สวัสดีครับผม วันนี้พามาชมประตูเหล็กนะครับผม เหล็กที่ใช้ เหล็กกัมมันไนท์ ทำนะครับผม มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผม ประตูเหล็กที่เอาเหล็กกัมมันไนท์ทำนะครับผม ข้อดีคือ เหล็กกัมมันไนท์มันจะเบานะครับผม เป็นเหล็กกันสนิมอยู่แล้วครับผม นี่ครับผมประตูเหล็กบานเลื่อนนะครับผม ก็พามาชมนะครับผม ก็ใช้ซีโอฟในการทานะครับผม เป็นเหล็กกัมมันไนท์นะครับผม นี่ครับผม ก็สวยงามนะครับผม แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่เยอะนะครับผม ในการใช้เหล็กกัมมันไนท์นะครับผม เหล็กกัมมันไนท์คือข้อเสียคือทาสีไม่ติดนะครับผม นี่ครับผม เวลาเราทาสีก็จะลอกนะครับผม นี่ครับผม จะลอกเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ โดนแดดแล้วก็จะลอกนะครับผม สีพ่นก็จะเปลืองนะครับผม เพราะว่าเหล็กกัมมันไนท์เป็นเหล็กกันสนิมอยู่แล้ว ไม่ควรเอามาทำนะครับผม ถ้าเราทำได้ แต่ให้เราไม่ต้องทาสีนะครับผม ใช้สีตัวเดิมเลยนะครับ ก็พ่นแต่รอยเชื่อมก็พอ ไม่ต้องทาสี นี่นะครับผม คือข้อเสียของการใช้เหล็กกัมมันไนท์ในการทำประตูนะครับผม นี่ครับผม ไม่แนะนำให้ทาสีนะครับผม เพราะว่าจะทาไม่ติดนะครับผม ถ้าเราพ่นทั้งประตูก็หมดหลายกระป๋องนะครับผม นี่ครับผม คือแนะนำทำได้แต่เราไม่ต้องทาสีนะครับผม ใช้ยิงเฉพาะ ที่เราเชื่อมก็พอนะครับผม นี่ครับผม เป็นประตูเหล็กบานเลื่อนนะครับผม นี่ครับผม คือมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับผม นี่นะครับผม สีก็จะเริ่มลอกนะครับผม โดนแดดโดนฝนก็จะลอกหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ ไม่แนะนำให้ทำนะครับผม ให้ใช้เหล็กดิบนะครับผม เหล็กสมัยก่อน เหล็กที่ว่าเราจับแล้วก็ติดมือนะครับผม เป็นเหล็กสมัยก่อน แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยผลิตนะครับผม ทุกวันนี้เขาจะใช้เหล็กกัมมันไนท์หมดเลย นี่นะครับผม เนี่ยสีจะลอกนะครับผม ถ้าเราใช้สเปรย์ยิง สเปรย์ก็จะเปลืองมากเลยนะครับผม หมดหลายกระป๋องเลยครับผม ประตูใหญ่ นะครับผม ครับผม นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากความรู้เล็กๆน้อยๆบอกนะครับผม ให้เราควร ใช้เหล็กที่ว่า ทาสีติดนะครับผม นะครับผมเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ นี่นะครับผม ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับผมข้อดีคือว่ามันเบานะครับผม มันประตูก็จะเบาด้วยครับเวลาเราเลื่อนก็จะเลื่อนง่ายนะครับผมแต่ข้อเสียคือทาสีไม่ติดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเหล็กกันสนิมอยู่แล้วเขาผลิตมาเคลือบมาหมดนะครับผมไม่ควรทาสีและไม่ควรเอามาทำนะครับผมถ้าเราทำให้เราไม่ต้องทาสีนะครับผม เนี่ยนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิป ความรู้เล็กๆน้อยๆบอกนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ